นับตั้งแต่ที่ผู้คนชนชาวเกาหลีได้รับเอาวัฒนธรรมและความเชื่อต่างๆจากจีน ไม่ว่าจะเป็นพุทธศาสนาและหลักการในศาสนาขงจื้อเข้ามาผสมผสานกันกับความเชื่อดั้งเดิมของตนเองมาเป็นเวลายาวนานกว่า 4,337 ปีแล้วนั้น วัฒนธรรมเกาหลีก็ได้มีการตกตะกอนเพาะบ่มสั่งสมจากรุ่นสู่รุ่น จนปรากฏเข้มข้นเป็นแบบแผนธรรมเนียมที่ต้องยึดถือปฏิบัติอยู่เสมอมา ถึงแม้กาลเวลานำเกาหลีให้ล่วงพ้นเข้าสู่โลกยุคไร้พรมแดนในปัจจุบันก็ตาม ในขณะที่พุทธศาสนาได้เข้าไปยึดเหนี่ยวดั่งทางนำของจิตใจนั้นแต่สำหรับโครงสร้างทางสังคมของเกาหลีที่มีมาแต่โบราณกลับได้รับอิทธิพลจากศาสนาขงจื้ออย่างเข้มข้นมากกว่าศาสนาพุทธ เนื่องจากศาสนาขงจื้อได้เน้นให้เห็นถึงหน้าที่พลเมืองทั้งที่มีต่อครอบครัวสังคมตลอดจนภาครัฐ หลักธรรมในศาสนาขงจื้อจึงมีความใกล้เคียงกันกับหลักนิติธรรม ที่สามารถนำมาปรับใช้ต่อการกำหนดบทบาทของผู้คนในสังคมเกาหลียุคโบราณอย่างเห็นได้ชัดนับตั้งแต่สมัยราชวงศ์โคเรียวหรือในราวปีพุทธศักราช 1461 อันเป็นยุคที่ชาวเกาหลีทุกคนต่างมีความภาคภูมิใจต่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศในสมัยนั้นจนเป็นที่มาของชื่อ Korea หรือชื่อเรียกขานของประเทศเกาหลีในยุคปัจจุบันนั่นเอง
ท่านผู้ชมครับ เกาหลีในยุคโบราณเนี่ยนะครับในยุคของ Korea เนี่ยนะครับก็แบ่งผู้คนเนี่ยออกเป็น3ชนชั้น ชนชั้นแรกสุดเนี่ยนะครับจะเป็นพวกกษัตริย์กับขุนนางฮะ แล้วก็ชนชั้นที่2เนี่ยนะฮะจะเป็นพวกสามัญชน แล้วก็ชนชั้นที่3เนี่ยนะฮะเป็นพวกไพร่ฮะพวกไพร่นี่จะถูกดูถูกเหยียดหยามมากเลยนะครับ อย่างบ้านที่ผมเห็นอยู่นี่นะครับก็เป็นบ้านของ ชาวนาเนี่ยนะครับในทางภาคใต้ แล้วก็ชุดที่ผมใส่เนี่ยนะครับชุดที่ผมใส่เนี่ยเป็นชุดของสามัญชนนะครับ ส่วนชุดที่คุณจูใส่เนี่ยนะฮะเป็นชุดของผู้ดีนะครับเป็นพวกชนชั้นแรกฮะ
ต่อมาในปีพุทธศักราช 1935 หรือในสมัยราชวงศ์โชซอน โดยการปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์ของนายพลยีซุนชินเกาหลีก็ได้มีการปฏิรูปการเมืองการปกครองครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดนั้น ก็คือการยกย่องให้ศาสนาขงจื้อกลายเป็นคติธรรมประจำชาติโครงสร้างทางสังคมของเกาหลีจึงได้รับการปรับเปลี่ยนอีกครั้งจนสามารถแบ่งชนชั้นได้เป็น4ระดับ คือชนชั้นสูงหรือยางบัน ที่ส่วนใหญ่เป็นข้าราชการและพลเรือนที่มีอำนาจทางการเมือง ตลอดจนมีที่ดินไว้ในครอบครองอย่างมากมาย ชนชั้นกลาง สามัญชน และที่ต้อยต่ำที่สุดก็คือไพร่ ซึ่งหมายรวมถึงกรรมกร ทาส ตลอดจนนักแสดงเต้นกินรำกิน ซึ่งในอดีตกลุ่มคนเหล่านี้มักถูกมองว่าเป็นพวกหลักลอย และประพฤติตนไม่เป็นหลักเป็นฐาน ดังฝูงนกที่โบยบินไปเรื่อยๆอย่างไร้จุดหมาย
ท่านผู้ชมครับ ในประเทศไทยของเราสมัยโบราณเนี่ยนะชนชั้นสามารถจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ บางท่านเนี่ยนะครับเป็นกษัตริย์นะ แต่ว่าพอไปบวชเป็นพระนะครับ สถานะก็กลายเป็นพระ บางท่านเป็นคนธรรมดาครับพอบวชเป็นพระสถานะก็กลายเป็นพระครับ บางท่านเนี่ยนะครับเป็นคนธรรมดานะแต่วันหนึ่งเนี่ยสามารถจะกลายมาเป็นกษัตริย์ก็ได้นะครับ แต่ในประเทศเกาหลีเนี่ยนะชนชั้นเนี่ยไม่สามารถจะเลื่อนได้เลยนะ ท่านเกิดในชนชั้นใดฮะก็ต้องอยู่ในชนชั้นนั้นเนี่ยนะครับนี่พูดถึงเกาหลีสมัยโบราณเนี่ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยพ่อแม่เนี่ยเวลาต้องการจะหาคู่ครองให้กับลูกหลานตัวเองเนี่ยนะครับก็จึงยึดถือเกี่ยวกับ ชาติตระกูลเนี่ยเป็นหลัก ท่านผู้ชมครับที่ผมเดินอย่างนี้นะครับไม่ได้หมายความผมอิ่มหรือว่าผมหยิ่งอะไรนะฮะแต่เป็นการเดินแบบผู้ดีเกาหลีนะฮะตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ในย่านแบบผู้ดีเกาหลีนะครับดังนั้นเนี่ยแบบลักษณะการเดินนะจะต้องเอาส้นเท้าลงนะฮะแล้วก็เดินอกผายแบบไหล่ผึ่ง แล้วก็ห้ามวิ่งแบบเป็นอันขาดนะครับส่วนมือนั้นถ้าเป็นสุภาพบุรุษนั้นจะต้องเอามือเอาไว้ข้างหลังฮะแล้วถ้าเป็นสุภาพสตรีนั้นจะต้องเอามือเอาไว้ข้างหน้าครับ